ก่อนเข้ารับหน้าที่สมาชิกสภาเทศบาลจะต้องปฏิญาณตนนะครับ จะต้องปฏิญาณตนว่าอย่างไร ครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่มีการเลือกตั้งกันไปแล้วนะครับ เราก็รอว่าจะมีการประกาศรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่นะครับ ซึ่ง กกต.จะประกาศรับรองเนี่ยถ้าเป็นกรณีที่ไม่ได้มีเหตุนะครับ ไม่ได้มีเหตุว่าการเลือกตั้งเนี่ย ไม่สุจริตหรือมีการทุจริตเลือกตั้งเนี่ยเขาก็จะประกาศภายในรับรองภายใน สามสิบ วันนะครับ ทีนี้ ในการประชุมสภาเทศบาลครั้งแรกเนี่ยเมื่อมีการเลือกประธานสภารองประธานสภาแล้วนะครับ สมาชิกสภาก็จะต้องมีการกล่าวคำปฏิญาณตนในที่ประชุมสภาเทศบาลนะครับ ปฏิญาณแล้วจึงจะปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับ ก่อนที่จะเข้ารับหน้าที่ ซึ่งตามพระราชบัญญัติเทศบาล พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก มาตรา สิบเจ็ด บัญญัติว่าก่อนเข้ารับหน้าที่ สมาชิกสภาเทศบาลจะต้องปฏิญาณตนในที่ประชุมสภาเทศบาลว่า จะรักษาไว้ และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ทั้งจะซื่อสัตย์สุจริตและปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์ของท้องถิ่น นี่คือคำปฏิญาณที่สมาชิกสภาเทศบาลทุกคนจะต้องปฏิญาณตนต่อที่ประชุมสภาเทศบาลก่อนเข้ารับหน้าที่นะครับ